สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ก็วันนี้เรามาเจอกันใน รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะ ก็คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางก็จะมาทำหน้าที่ให้ความรู้เช่นเดิมอยู่ก่อนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้ในเรื่องของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วเนาะเป็นหน่วยอีกหน่วยหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเราเนี่ยว่า มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าสิ่งแวดล้อมก่อน คำว่าสิ่งแวดล้อมนะมันก็หมายถึงสิ่งต่างๆนักเรียนที่อยู่รอบตัวของเราอ่ะของตัวมนุษย์เนี่ย ซึ่งสิ่งที่อยู่รอบตัวของเราอ่ะตัวมนุษย์น่ะมันก็มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะแล้วก็เป็นทั้ง รูปธรรมคำว่ารูปธรรมก็หมายถึงเราสามารถจับต้องได้เราสามารถมองเห็นได้นะอย่างเช่น โลชั่น โลชั่นที่อยู่ในมือครูเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตแล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ในลักษณะของรูปธรรมคือสามารถจับต้องได้นะคะ อีกอันนึงคือ เป็นเขาเรียกว่านามธรรมก็คือจับต้องไม่ได้มองไม่เห็น แต่ว่าเราสามารถพูดออกมาแสดงออกมาได้แต่เราไม่สามารถจับต้องได้นะคะนั่นคือประเภทชนิดของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนะคะมี2ประเภทนะคะคือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง มาดูทีละประเภทมาดูประเภทแรกก่อนสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติซึ่งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติชื่อมันก็ลงตัวอยู่แล้วนะคะทางธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ มันก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆย่อยๆนะคะก็คือ1สิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพอันนี้คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะทางธรรมชาติแบ่งออกเป็นสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพนะคะเช่นอะไรบ้างเช่นพืชเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อม ที่มีชีวิตสัตว์ มนุษย์เนี่ยเราเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ย นะคะอันที่สองสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต หรือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างทะเลเนี่ยสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ แม่น้ำ หิน ดิน นะคะ สำหรับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมันก็จะเป็น2ชนิดแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะก็ได้แก่สิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรม เมื่อกี้บอกแล้วรูปธรรมคือจับต้องได้รูปสามารถจับต้องได้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเป็นรูปธรรม เช่นเมื่อกี้ตึกรามบ้านช่องใช่ไหมบ้านเรือนถนน สนามบินนี่ยกตัวอย่างนะคะสนามบิน เขื่อน โรงงาน วัดนะคะ เหล่านี้คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นรูปธรรมต่อไปสิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรมนะคะเป็นนามธรรมคือเรา มันจับต้องไม่ได้ เช่น ขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆ ศาสนา นะคะอันนี้คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีรูปธรรมกับนามธรรมนะคะ ดังนั้นสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มนุษย์เรา ที่อยู่รอบตัวของมนุษย์เนี่ยมันก็จะมี2ประเภทคือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูกิจกรรมนะคะเตรียมกระดาษคำตอบที่สำหรับเอาไว้เขียนงานเลยนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยแน่นอน นักเรียนที่เรียนวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ ตรงวันที่ก็จะเป็นวันที่ที่นักเรียนเรียนของวันนั้นๆนะคะ แล้วก็เขียนว่าเรื่องประเภทของสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็จะแบ่งออกเป็น แบ่งครึ่งหน้ากระดาษนะคะ ครึ่งแรกนะคะทางด้านซ้ายมือของนักเรียนก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ อีกครึ่งหนึ่งทางด้านขวามือก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะแบ่งครึ่ง เมื่อนักเรียนแบ่งเสร็จแล้วนะคะก็มาดู ให้ทำอะไรเอ่ยก็คือให้นักเรียนจัดกลุ่มสิ่งแวดล้อมให้ถูกต้องค่ะนักเรียน คุณครูมี คำมาให้มีข้อความมาให้แล้วให้นักเรียน จัดกลุ่มข้อความเหล่านี้ ออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่ทางด้านซ้ายมือที่เนเตรียมกระดาษในเมื่อสักครู่เนี่ยเตรียมกระดาษคำตอบไว้คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติกับทางด้านขวามือคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นคำเหล่านั้นมีอะไรบ้างก็มีคำว่าบ้าน คำว่ารถคำว่าทางด่วน ภูเขา อ่านพร้อมกันเลยนักเรียนน้ำตก โต๊ะ เก้าอี้อากาศ ป่าไม้ ดิน โทรทัศน์นกหนังสือโทรศัพท์ก้อนหินตู้เย็นแมวแล้วก็ทะเล เอานักเรียนนำคำเหล่านี้มาแบ่งกลุ่มมาแยกทำได้ไหมคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าบ้าน บ้าน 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 บ้านที่เราอยู่อาศัยหลับกินนอนเรียนออนไลน์เนี่ย บ้านเนี่ยจัดว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ถ้านักเรียนคิดว่าบ้าน เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ก็มาเขียนคำว่าบ้านตรงนี้ แต่บอกว่าไม่ใช่หรอกค่ะ บ้านเนี่ยมนุษย์สร้างค่ะ มีหลังคามนุษย์สร้างค่ะ ก็เอามาเขียนทางด้านซีกขวามือ ซีกขวามือนะคะ คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น พอเข้าใจไหมคะ พอทำได้ไหมรถอีกอันนึงรถไฟก็เหมือนกัน ลองเอามาแยกประเภทลองมาจัดกลุ่มดูนะคะ ทำได้นะคะเรียนทำให้เสร็จเลยนะคะ เอาทั้งหมดเนี่ย เอาคำเนี่ยมาใส่ให้ทั้งหมดเลยมีกี่คำเอ่ย 1 2 3 4 5 6 6 6 6 3 18 18 คำนะคะ เอามาแบ่งเอามาแยกประเภทให้ได้นะคะ ขอเรียนตั้งใจลองคิดดูให้ดีนะคะ แยกประเภทให้ได้หลังจากที่เรียนมาแล้ว ถ้ายังไม่เข้าใจเรียนก็สามารถย้อนกลับไปที่สไลด์ต้นๆสไลด์แรกได้นะคะ เป็นการทบทวนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครูได้ตรวจด้วยนะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียง แค่นี้นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ นักเรียน